ประเพณีท้องถิ่นกับบทบาทดนตรีพื้นเมือง ประเพณีท้องถิ่นเป็นมาของดนตรีพื้นเมือง ซึ่งแต่ละภาคมีความแตกต่างกัน ภาคเหนือ ประเพณีของภาคเหนือมักจะเกี่ยวข้องกับความเชื่อของคนในท้องถิ่น ตลอดจนประเพณีของศาสนาพุทธ บทบาทของดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือ เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงเช่น สล้อ ซึง และกลองแอล นำมาผสมวง รวมกันจนเกิดดนตรีพื้นบ้านที่มีความไพเราะ มีทำนองที่อ่อนหวาน นุ่มนวล ละมุนละไม เป็นธรรมชาติ เป็นการสะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมและชีวิตความเป็นอยู่ของคนภาคเหนือ ที่เป็นคนอ่อนหวาน มีน้ำใจ ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ส่วนใหญ่ใช้บรรเลงในกิจกรรมในประเพณีต่างๆ เช่น วงกองมองเซิง ใช้บรรเลงประกอบฟ้อนมองเซิง วงปี่จุ่ม ใช้บรรเลงประกอบการแสดงซอเป็นต้น
เป็นเพียงเพลงปีล้านนา เป็นเสียง
เพลงจ๊อย เป็นเพลงภาษาพื้นบ้านที่ขับร้องขึ้นเพื่อฟังกันเอง นิยมร้องเล่นกันในหมู่หนุ่มสาว ระหว่างเดินเล่นในหมู่บ้าน ในกลุ่มหนุ่มๆ จะใช้เพลงจ๊อยเพื่อเยี่ยมเยือนบ้านสาวที่ตนหมายปองไว้ เป็นการบรรยายความในใจและให้สาวจำเสียงของฝ่ายชายได้ โดยใช้ภาษาที่อ่อนหวาน นุ่มนวล
ถึงบอกว่าบ้านไก่จึงจึงใจสนใจเอาไว้
เพลงซอ เป็นเพลงที่ร้องโต้ตอบเกี้ยวพาราสีกันระหว่างชายหญิง
การช่วยและเจ้าข้าการสอบป้อไม่เพนนอจะเจิญมัวเนื้อไต
เป็นการร้องโต้ตอบแก้คารมกัน
อะกนุรักษ์กำซอเอาไว้ช่วยกันสืบฮีดโดยห้อยพี่น้องคนเก่าคนใหม่ละคือเอาใจใส่จะบ่ทดละบ่ถอยรักษาประเพณีงาม
ภาคกลาง ส่วนใหญ่คนในภาคกลางทำการเกษตร รักชีวิตเรียบง่าย รักความสนุก มีความเชื่อและศรัทธาในศาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และอาชีพ ดนตรีพื้นบ้านภาคกลาง เป็นดนตรีที่มีการถ่ายทอดชีวิตความเป็นอยู่ และกิจกรรมของคนภาคกลาง รวมถึงกิจกรรมที่บ่งบอกถึงอุปนิสัย การรักความสนุกสนานของคนในภาคกลาง เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการขับร้อง เช่น กลองยาว ฉิ่ง ฉาบ กรับ มง ขลุ่ย และนิยมเล่นเป็นวง เช่น วงกลองยาวใช้งานรื่นเริง วงปี่พาทย์มอญใช้แสดงงานศพเป็นต้น เพลงพื้นบ้านภาคกลาง เพลงพื้นบ้านภาคกลางที่นิยมร้องเล่น เช่น เพลงเรือ
วันนี้ฉันมาที่จะว่าเพลงเรือกลัวคนฟังนี่เขาจะเบื่อ
หนอที่ใคร
เพลงอีแซว
ไม่ได้เมื่อสาวหรือแกจะเอาเมื่อแก่อีนั่นเหี่ยวทั้งแม่มัน
ไปไหนเล่าเจ้าแก่ยังไม่แน่หรอกนั่นเขาเรียกว่าคนเกิดนานควรรู้กันเข้าไว้
เพลงลำตัด
ยืนจ้องมองเราคงเกลียดสาวๆแต่แต่อย่าอย่าทัก
เพลงเต้นกำรำเคียว เป็นเพลงที่ใช้เพื่อความสนุกสนานบันเทิง ในโอกาสหรืองานรื่นเริงต่างๆ
มาหรือมา แม่มา มาเถิดแม่นุชน้องที่จะเป็นของให้น้องเป็นปี ต่อยตะริดติดตอบน้ำแห้งน้ำหยอดที่ตรงลิ้นปีมาเถอะนะ แม่มามาหรือมา แม่มามาเต้น
เพลงกล่อมเด็ก เป็นเพลงที่ใช้กล่อมให้เด็กนอนหลับ ซึ่งมีหลายประเภท เป็นเพลงที่แสดงถึงความผูกพันของแม่ที่มีต่อลูก
วัดโบสถ์ ปลูก ข้าวโพด สา ลี ลูก เคย ตกยากเอ่ยแม่ยาย ก็พราก ลูกสาว นี้